สวัสดีครับในช่วงดูโปรครับตอนนี้ก็กลับมาในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เลยเราจะมาทำการเล่นตัวละคร ben 10 นะครับนะเออซึ่งเออไอ ben 10 เนี่ยเป็นตัวละครโอ้โหตัวการ์ตูนที่ผมชอบดูมากเลยครับ ben 10 ที่มันกดที่มันแปลงร่างได้สิบร่าง แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้แม่งแปลงได้กี่ร่างแล้วนะครับนะผมดูตั้งแต่เด็กแล้วนะครับนะเออนะครับซึ่งหนูน้อย ben 10 นะครับจะเป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ ผู้ที่ได้นาฬิกาออมิทิกนะครับนะใช่ไหมผมพูดถูกหรือเปล่านะครับนะซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาปลอมตัวเป็นเออไม่ใช่เราจะมาแปลงร่างเป็นตัวอะไรนะตัวที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะนะครับนะเอ็กซ์ตร้าเรดนะครับนะซึ่งเออผมจะแปลงร่างยังไงวะเนี่ยนะครับเฮ้ยคนจะจมน้ำช่างมันเถอะนะครับปล่อยให้มันจมไปนะครับนะเอาละเราจะมาแปลงร่างเป็นเอ็กซ์ตร้าเรดกัน นี่โอ้โหนะครับซึ่งโอ้โหเอ็กซ์ตร้าเรดโคตรเท่นะครับผมคือเอ็กซ์ตร้าเรดโอ้คนจมน้ำใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปช่วย หยุดเวลาดึงดึงดึงโอ้ยนะครับนะความไวนะครับดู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 ไม่มีการจมน้ำนะครับเออจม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 ผมจะช่วยคุณเองไปไปกับผมเอ๊ะกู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 ไม่ได้เป็นไร เธอทำอะไรฉันเนี่ยฉันจะไปเล่นน้ำกับเพื่อเอา คืออะไรวะเนี่ยนะครับนะผมคือซุปเปอร์ฮีโร่เอ็กซ์ตร้าเรดผมคือความไวเดี๋ยวผมจะพาไปคุณไปอยู่กับแฟนของคุณเนาะตื้อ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 ผมมาส่งเมียคุณแล้วนี่โอเคกลับบ้านโอเคปลอดภัยแล้วทุกคน อ่ะก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวละครนี้นะครับถ้าใครเคยดู ben 10 นะครับเอ็กซ์ตร้าเรดเป็นตัวที่ไวมากเลยนะครับวิ่งแบบโคตรไวเลยนะครับนะเออไวสุดๆนะครับไวกระทั่งแบบว่า เห็นทุกอย่างเป็น slow ไปหมดนะครับนะแม้แต่คนขับคนวิ่งคนเดินคนอะไรครับเห็นทุกอย่างช้าไปหมดดูนะนะครับอย่างกับรถปุ๊บผมสามารถฟึบโอ้ดูดินี่นี่รถมันเคลื่อนไหวอยู่แล้วเนี่ยนะครับนะนี่รถเคลื่อนไหวอยู่แล้วเนี่ยนะฮะนี่นี่โอ้โหนะครับสุดยอดจริงๆนะครับเร็วมาก ซึ่งความสามารถเอ็กซ์ตร้าเรนะครับก็สามารถวิ่งวนเป็น โอ้โหวิ่งวนเป็นพายุมหาปลัย เป็นไงล่ะ บักเอ็กซ์ตร้าเรมึงเป็นฮีโร่ไม่ใช่เหรอใช่กูเป็นฮีโร่ฮีโร่ที่พุ่งชนมึงไงอ้า นะครับนะเออเอ็กซ์ตร้าเรโคตรเจ๋งเลยว่ะนะครับเฮ้ยคนไฟไหม้คนไฟไหม้ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปช่วยคนไฟไหม้ก่อนนะครับนะแม่งไฟไหม้ว่ะไฟไหม้ว่ะช่วยยังไงวะอ้าวช่วยไม่ได้นะครับตายแล้วนะฮะเออ โคตรไวนะครับนะดูดิ โอ้ โหผมมองแทบไม่ทันเลยว่ะนะครับนะเออไอ้นี่บักไอ้กูไม่ไปหามันดีกว่าจะเดินข้ามถนนเหรอเดี๋ยวผมพาคุณไปไม่ต้องห่วงคุณไม่ต้องทำอะไรเลยกูจะกินกาแฟเอากาแฟกูคืนมานะครับนะบุญจะนี่นี่อืมโอ้โห เออมึงทำอะไรกูเนี่ยเออกูจะกินกาแฟ แม่งเอ้ยกูทำอะไรไม่ได้นะคันขี้กากแป๊บเฮ้ยเจ็บหน้าด้วยแม่งปล่อยกูแรง เอ็กซ์ตร้าเรดนะครับยังไม่มีมนุษย์คนไหนที่รู้จักมันนะครับนะมันเลยคิดว่าตัวละครนี้เป็นวายร้ายอย่างแน่นอนนะครับนะเลยมีทางการมาไล่จับมันนะครับนะซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับนะเอาละครับตอนนี้นะครับเนื่องจากทางการทหารได้มาแล้วนะครับเอ็กซ์ตร้าเรดบอกฉันต้องจัดการมาแล้วสิโอ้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 มีคนยิงมีคนยิงนะครับนะยิงไม่ไม่สามารถยิงโดนเอ็กซ์ตร้าเรดได้นะครับเป็นเหมือนเอ่อใยร่องหนที่แบบว่า มันมันมันวิ่งหลบอยู่ตลอดนะครับนะปุ๊บปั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 ๊บเอาละฉันหยุดเวลาแล้วแหละโอ้โหนะครับดูดูโอ้ยมันหันมาแล้วฮึบ ย่านี่ต่อยหน้าฮึบย่า ฮึบย่าเป็นไง โอ้ใครทำอะไรฉันโอ้แกคิดว่าแกแน่หรือไง เออเอานี่ไปกินนี่แน่เป็นไงล่ะ ทำอะไรกูวะนะครับ นี่หมุนแม่งเลย ช่วยด้วย เราอยู่บนฟ้าแล้วโอ้โหนะครับความเร็วของเอ็กซ์ลาเรสนะครับร้ายกาจจริงๆนะฮะนะเออและเอ็กซ์ลาเรสก็ไม่ได้มีแค่นั้นเอ็กซ์ลาเรสมีสายฟ้าด้วยเอาไปกินฮึบนี่แน่เอาสายฟ้าของฉันของสายฟ้านี่สายฟ้าฮึบ โอ้โหโคตรเจ๋งนะครับสายฟ้าของความเร็วนี่สายฟ้าของความเร็วสายฟ้าของความเร็วโดนไปดิเฮ้ออ๋อมีใครสู้ฉันอีกไหมเออนะครับ ฮึบ เข้ามา โดนไปดิโอ้โหโคตรร้ายกาจนะครับตัวนี้ เอาละครับเนื่องจากทางการนะครับไม่สามารถหยุดเอ็กซ์ลาเรสได้นะครับนะทางการเลยส่งซูเปอร์แมนมานะครับซูเปอร์ฮีโร่ของเอ่อเรามนุษย์นะครับนะซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้มันอยู่ไหนนะครับนะแต่ผมจะ ได้แต่มองนะครับไม่รู้มันอยู่ไหนด้วยผมได้ยินแต่เสียงนะครับนะเฮ้ยมันมาแล้วหยุดก่อนนะครับนะหยุดเวลาไว้ก่อนอะไรแกทำอะไรนี่นี่เขาเรียกว่าต่อยระยะประชิดแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันเร็วเร็วยิ่งกว่าอะไรโดนสายฟ้าไปดิโอ้โห ซูเปอร์แมนถึงกับรอยฮ่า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 มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะผมคือเอ็กซ์ลาเรสดูสิมันมาแล้วพระเจ้านี่โดนสายฟ้ากลับไปดิเออเอาละฉันจะเอาพายุตะบันหน้าแกแล้วพายุโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดน combo เออหยุดหยุดหยุดเวลาก่อนแม่งไวแม่งไว โอเคเอาละมาพายุ มันมีพลังนี้ด้วยเหรอเหมือนเราเลย โอ้โหนะครับซูเปอร์แมนโดนเต็มๆไปดิโดนเต็มๆไปดิโดนเต็มๆไปดิเอาละต่อมาผมจะใช้พลังหมัดรัวกับซูเปอร์แมนนะครับโอ้ยซูเปอร์แมนโอ้โหมันใช้สายฟ้ากับผมว่ะมันใช้โอ้ยโอ้ยมันใช้ตาเลเซอร์มันใช้ตาเลเซอร์ใช้ตาเลเซอร์อย่างนั้นเหรอโอ้โห โอ้ยกูตีแดดหมัดรัวหมัดรัวโอ้โหโอ้โหอะไรหยุดไว้ก่อนจะทุบหน้ากูเหรอจะทุบหน้ากูเหรอนี่นี่หมัดรัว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 โอ้โหกูต่อยมันไม่เข้าเลยนะครับนะ speed เลเซอร์เฮ้ยไม่ใช่เออ ไม่ไม่โอ้โหมันจับคอผมนะครับผมวิ่งเลยจังหวะนี้มันตามผมไม่ทันอยู่แล้วนะครับนะเออแต่มันก็มาเร็วอยู่เหมือนกันนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับซูเปอร์แมนนะครับมันอยู่ด้านบนตึกนี้นะครับนะผมจะไปจัดการด้วยตัวผมเองผมจะปีนตึกไปมันคิดว่าผมบินไม่ได้ไงอ่ามันกวนตีนผมเหรอมันกวนตีนผมเหรอมันคิดว่ามันแน่หรือไงเออแกอยู่ไหนเอออ่ะกูโดนจับเออชิบหายมึงทำอะไรเดี๋ยวมึงอุ้มกูทำไมเนี่ยมึงอุ้มกูทำไมอ่ะ เอาเด้งออกเลยไอ้สัตว์ เอาละครับต่อมานะครับเอ็กซ์ลาเรสนะครับนะได้หนีการจับกุมของซูเปอร์แมนมาได้นะครับนะเออมาบุกทำทหารเองเลยนะครับคราวนี้เอ็กซ์ลาเรสบอกฉันจัดการเองเออโอ้โหเอาดิอ่าแกจะได้รู้ว่าฉันทำอะไรได้พวกมนุษย์ทั้งหลายอ่าวิ่งกันเข้ามาใช่ไหม โอ้โหหมัดพิฆาตต่อยเปลวนะครับนะเออเอาละนะครับเมนูทั้งหมดนะครับของโอ้โหพลังของ อนะครับนะเอ็กซ์ตร้าเรสนะครับที่ที่จริงมันเป็นของ The Flash อะไรนะครับแต่ผมเอามาใส่อย่างนี้เองนะครับนะนี่แน่อะไรเดี๋ยวจะจะหักคอแกไอ้จะหักคอกูแอะเออกูจะพูดไว้เสร็จเลยนี่หักคอทิ้ง หักคอทิ้ง หักคอทิ้ง หักคอทิ้งแล้วก็เอออะไรขับรถวนอะไรมึงนี่กูขับรถเองนี่นี่เดี๋ยวกูสอนวิธีขับของจริงเฮ้ยมันขับรถเป็นด้วยเอเลี่ยนเออกูไม่ใช่เอเลี่ยนกูคือ ben ten เว้ยเออแล้วที่เรียกนี่ก็คือนี่นาฬิกาออมิทิกที่ทำให้ฉันแปลงร่างเป็นอย่างนี้แล้วฉันคือเอ็กซ์ลเรตอ๋อมีใครโหกับฉันไหมเฮ้ยยิงมันไม่ต้องสนใจมันพูดอะไรโอ้โหอย่างนั้นเหรอหักคอทิ้งเอออ่ะเอาละครับต่อมามาดูนะครับว่ามันมีพลังอะไรอันนี้คืออะไรอ่ะนะครับมา Heart Attack คืออะไรวะ ปึ๊บโอ้โหนะครับจ้วงที่หัวใจจ้วงที่หัวใจโอ้โหเอาละข้าจะหยุดเวลาแล้วอืมเวลานี้แหละที่ไม่มีใครที่จะมองเห็นข้าได้ด้วยหมอนี่สิยังไม่รู้เลยว่าฉันวิ่งมาด้านหลังมันริบอาวุธแม่งเลยริบอาวุธแม่งเลยเอ๊ะมันยิบอาวุธเฮ้ยดูตัวกูดูตัวกูดูตัวกู เออปิวกระเด็นเลยฮึบนี่ชนไปเลยฮะตัวฉันน่ะแข็งแกร่งนี่ชนไปเลยเฮ้ยอะไรอะไรนี่แน่ ประตูชนกูช่วยด้วยนะครับนะเออนี่รีบปืนไว้เอออ๋อแล้วก็มัดทีบนี่ส่วนด้านบนใช่ไหมจัดให้แกโดนนี่ซะฮึบย่านี่โอ้โหนี่ครับสายฟ้าสายฟ้าเปี้ยงเอาดิสายฟ้าเปี้ยงฮอเป็นไงนะครับไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าโดนสายฟ้าไปนะครับนะเอออะไรมนุษย์เหรอนี่มนุษย์เหรอโดนสายฟ้าฉันหน่อยเป็นไง อะไรยังไม่จบอีกใช่ไหมเออมีอีกไหมนะครับนะเอาละครับตอนนี้มีรถถังแล้วนะครับนะผมจะหยุดนะครับนะมาดูกันนะครับว่าผมจะเร็วขนาดไหนนะครับเนี่ยยิงกูสิยิงเลยถ้าอยู่ตรงนี้ยิงสิว่าโอ้ช้าจริงๆเลยเล็งแล้วก็ยิงลูก ดูโอ้โหมันยิงเป็นลูกระเบิด อาร์ พี จี นะครับนะดูตอนนี้ผมอยู่ในโอ้โหเปลวไฟระเบิดนะครับนะอ๋ออ้าวอ้าวกูตาย กูตาย กูตาย กูไม่อยากจะรู้ว่าเอ็กซ์ตร้าเลสบางขนาดนี้นะครับเอ้ากูตายเลย กูตาย ไอ้เซ็งเลยแม่งเอ้ยพลังหมดแล้วเอาไปทิกหมดเวลาแล้วแปลงเสียเอ็กซ์ตร้าเลสอะไรคุณยายมองอะไรคุณยายอยากโดนหมัดนะ ฉันไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้อย่างนั้นเหรอ ไม่รู้อย่างนั้นเหรอไม่มีใครเห็นได้ไม่มีใครมอง สักบาทสักบา ไม่แย่เนี่ยนะไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นทุกคนเดินตามปกตินะทุกคน เดินตามปกติเดินตามปกติ ฮ่า ben ten บ้าเลือดไปซื้อปืนมา อะไรคุณลุงมีปัญหามากถือปืนเนี่ยฮะ เอาป่ะ ฮะอยากเอาป่ะล่ะอ้าวข้องใจข้องใจอ่ะลุงข้องใจลุงฮะอยากโดนอ่ะฮะรู้ไหมว่าผมเป็นใครเลยลุงฮะรู้ไหมว่าผมเป็นใครอย่าลุกดิอย่าลุกนั่งลงไป เออนอนอยู่อย่างนั้นแหละเออโอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็วพวกเราเออวิ่งแล้วทุกคนอ่าตำรวจละโอ้อยากเจอพอดี เอาละตำรวจนี่ตำรวจอ่ะนี่ตำรวจก็ตำรวจเถอะมาเลย อยากเจออยู่นานแล้ว อ่าเอาละไม่รู้แหละถ้าแกส่งคนพวกนี้มามาสู้กับฉันนะไม่มีทางสู้ฉันได้หรอกพวกตำรวจหน้าโง่อ่ามึงส่งใครมามึงส่งทอมาฆ่ากูเหรอโอ้โหชิบหายเออกูตายเลยเจอทอนะครับนะ
เออตะกี้นะครับทางการรัฐนะครับไม่สามารถจะปราบเราได้นะครับเพราะเราเหมือนโจรที่เก่งที่สุดนะฮะ
อ้าวแล้วมึงใครเนี่ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยเอ้าเอ้า เฮ้ยกูแปลงร่างตะกี้กูแปลงร่างเจ๋งเปล่า อ่าฉันเดินเล่นดีกว่านะอ่ารู้สึกว่าเฮ้ยมีสาวเล่นโทรศัพท์ละโอเคเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปนะหยิบโทรศัพท์มันไว้ก่อนนะครับนะเออสาวงงเออมึงหยิบโทรศัพท์กูทำไมเนี่ยเออเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปล่องลอยไปทะเลกันอ้าช่วยด้วยมันพาฉันไปไหนไม่รู้อ่ะลงมานี่มาจับโอ้โหวิ่งกลับบ้าน <laughs> เออไม่ชอบเล่นน้ำตื้นหรอครับคุณจัดให้ครับเดี๋ยวผมพาไปเล่นน้ำลึกเลยนะครับโอ้โหนะครับอ้ามึงทำอะไรกูเนี่ยโอ้โหกูจะว่าอยู่เลยเออดีดีเดี๋ยวกูพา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 ไปนอกเกาะอ่าพาไปเลย
โอ้ว่ายโอ้กูมาโผล่ไหนวะเนี่ยโอ้กูมาโผล่ไหนวะเออเออมึงเอามาโผล่ไหนเนี่ยช่วยกูด้วยเฮ้ยเออมึงเอากูมาโผล่ไหน
โอ้โหนะครับไอ้นี่มาถึงกับงงเดี๋ยวผมจะพาคุณไปอีกที่หนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงไปไปกัน
มึงพากูไปไหนเนี่ยโอ้โหกูยังว่ายอยู่เลยกูยังว่ายอีกแล้วกูยังว่ายอีกแล้วอืออืออือ
โอเคไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะดูแลคุณเองเดี๋ยวผมจะพาคุณไปที่ที่หนึ่งนะครับที่มันสบายหน่อยนะฮะอ่ะไม่ต้องห่วงอยู่ตรงนี้แหละนะครับ นี่คุณต้องอยู่ตรงนี้สบายไหมอ่ะเฮ้ยอ้าวเป็นไรวะน่ะ <laughs> เฮ้ยคุณเป็นไรอ่ะนะครับโอ้โห
เอาละนะครับผมจะใช้ความวิ่งเร็วนะครับนะวิ่งอ้อมมือตัวเองโอ้โหโคตรไวอ่ะดูดิท่านผู้ชมดูไวไวมากนะครับถ้าผมกดหยุดนี่คือแบบมันจะมันจะเจ๋งกว่านี้นะถ้าผมกดหยุดดูนะโอ้ นะครับดูดิทุกอย่างจะหยุดแล้วผมจะโคตรเร็วเลยนะครับนะ
เป๊ะปั๊บนะครับ
โอ้แป๊บเดียวถึงเลย
อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะก็จบไปเท่านี้แล้วนะครับเราจะได้เห็นนะครับว่า เอ็กซ์ตร้า เรนะครับมีพลังโอ้โหหลากหลายอะไรครับแต่ที่จริงมันก็มาจาก mod Flash แล้วนะครับนะเออไม่ว่าจะเป็นพลังเอ่อควักหัวใจแบบศัตรูไม่รู้ตัวแบบนี้หยุดเวลานะครับเพื่อนมันยังมองท้องฟ้าอยู่เลยนะครับนะเออแต่เจ้าของตัวยังไม่รู้นะครับว่าโดนควักหัวใจไปแล้วนะครับนะแต่ยังเดินเฉยยังมีชีวิตอยู่ได้กูยังงงเลยนะครับนี่ควักหัวใจ อ่ะเรียบร้อยนะครับนะเออนะครับนะเรียบร้อยทุกคนวิ่งหนีตาย
เออมันควักหัวใจผมแล้วครับ
โอ้โหมันควักหัวใจผมแล้ว
โอ้แกลายต่อไปมันล็อกหัวใจผมแล้วอ๋อ โอ้โหเรียบร้อย
แล้วก็ยังมีพลังเอ่อพลังมือทอร์นาโดนะครับนะที่จริงก็นี่นะครับนะนี่มือทอร์นาโดนะครับเป็นมือลมนะครับนะที่สามารถพัดได้ทุกอย่างนี่โอ้โหดูครับไอหมอนั่นขับรถอยู่ดีๆโอ้โหนะครับนะพลังมือลมฮึบ ฮึบ
โอ้โหโคตรร้ายกาจนะครับนะมันใช้มือของมันใช้ความเร็วนะครับให้เกิดพลังลมได้นะครับโคตรเจ๋งเลยแล้วต่อมาก็เป็นหมัดวันพันแมนนะครับนะ
จะต่อยกูรวยอย่างนี้สิอ่ากูรับบัตรมึงไม่ทัน
โอ้โหเรียบร้อยนะครับนะดูดิดูท่าตายดินะครับนะบ่งบอกถึงสภาพที่โดนหมัดไปอะไรคุณตำรวจอะไรคุณตำรวจ โดนหลวดอย่างนี้รับไม่ไหวว่ะพอได้แล้วนี่ดิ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 โอ้โหโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ combo combo combo
ตาย
แล้วจากนั้นมันก็โดนสายฟ้าผมซักนี่แน่ แล้วก็ตามด้วยนี่วิ่งทอร์นาโด โอ้โหปิวไปเลยนะครับนะคุณตำรวจผมดูดิดูดิโคตรแรงเลยนะครับนะ
แรงชิบหาย
แล้วก็ความสามารถต่อไปนะครับเราสามารถวิ่งผ่านทะลุรถได้นะครับนะก็คือไหนดูดิพุชโอ้โห วิ่งผ่านทะลุสิ่งของได้เลยเหรอนะครับปึ๊บปึ๊บโดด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 ขึ้นไปดิโอ้มันทะลุทุกอย่างเลยนะครับดูดิมันวิ่งแบบโอ้โหทะลุทะลุ
เอาเอ้ยเฮียไม่ใช่ทะลุอย่างนั้นเอ้ยเดี๋ยวขึ้น
อ่าดูนะครับนะปั๊บวิ่งผ่านทะลุรถปั๊บนี่ทะลุรถทะลุรถทะลุรถนะครับนะอ้าวทะลุรถเตี่ยมึงดิครับทะลุรถจริงไหมเนี่ยอ๋อทะลุจริงๆนะครับนะนี่ไงทะลุเลยนะครับอ่ะวิ่งผ่านตัวกูดูดิดูดิมันทะลุเลยนะครับนะดูดิปึ๊บปั๊บปั๊บนะครับโคตรเจ๋ง นี่แต่ถ้าผมวิ่งชนก็วิ่งได้นะครับนะ
นี่แหละนะครับสำหรับวันนี้ Extra Race ของเรานะครับใน ben สิบ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แหละนะครับนะนี่หักคอเออ หักคอ Extra Race ฉันไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่อีกต่อไปแล้วนะครับนะแม่งโคตรโรคจิตเลยนะครับนะ
ดูไปดูมานะครับดูดีไล่หักคอประชาชนนะครับ แล้วสามารถหยุดเวลาแล้ววิ่งโคตรไวเลยนะครับนะขนาดซูเปอร์แมนเก่งๆนี่ยังแบบจับตัวมันไม่ได้นะครับดูนะน้ำที่แบบดูดิ พัดผ่านยังแบบช้าเลยอะดูดินะครับดูดิโอ้โหมันเร็วมากอะแล้วก็สามารถโอ้โหเดินบนน้ำได้อย่างสบายนะครับนะดูดิไอ้นี่แบบเพิ่งจะลุกนะครับหักคอแฟนมันทิ้ง
หักคอเมียต่อนะครับจะได้ไม่ต้องทุกข์อีกต่อไป
แล้วก็ไอ้หนุ่มน้อยนี่นะครับนะกำลังเล่นเจ็ตสกีอยู่นะครับนะแล้วผมก็จะเล่นเจ็ตสกีแทนมัน
ตา โอเคนะครับสำหรับวันนี้พอกันนี้นะครับนะสำหรับ Extra Race GTA V บ๊ายบาย